อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ก่อน คะแนน แน่นอนเราจะมีคะแนนเก็บ คะแนนสอบ midterm คะแนนสอบ final อันนี้เท่าที่เคยทำมาเนี่ย อา อาจารย์สอนเทอร์โมมานานๆแล้วเนาะ สมัยหนุ่มๆเหมือนอาจารย์จารุพลเนี่ย นะสอนโอ้ ก็หลายคนสอนนะ สมัยนั้นนะเรียนเทอร์โมกันทุกทุกภาควิชาเรียนเหมือนกันหมด นะครับ หนุ่มไฟแรงมานี่สอนอืม สอบ midterm สอบ final ใช่ไหม ผลออกมาเป็นไงครับ ซี ดี เอฟ ซี ดี เอฟ มา มี A มั่งคนหนึ่ง B สองสามคนอะไรเงี้ยโอ้โหมันอะไรกันนักหนา ซี ดี เอฟ F นี่รวมกันเกือบครึ่ง <laughs> เออ นะสมัยนั้นเนี่ยมันก็เป็นมาตลอดเลยเออไม่รู้มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังๆมาเนี่ยอาจารย์หยุดสอนไปหลายปีเพราะไปทำงาน บริหารก็กลับมาสอนอีก ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมันต้องเปลี่ยนวิธีอ่ะคืออะไรไม่รู้แต่หมายความว่า นั่นแหละ ที่ทำให้อาจารย์ค้นพบกฎข้อที่สองของการเรียนเทอร์โมไดนามิกส์ เป็นไปไม่ได้ที่จะสอบผ่านเทอร์โมไดนามิกส์โดยการเข้าเรียนเพียงอย่างเดียว มันต้องทำอย่างอื่นอีกเยอะมากเลย นะแล้วก็เพื่อเป็นการช่วยนั้นจึงให้มีคะแนนเก็บเนี่ย พอสมควร จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของคะแนนเก็บอะเป็นเรื่องของการที่กระตุ้นเป็นการที่ เชิงบังคับกระตุ้นเชิงบังคับ ให้ทำอย่างอื่น มากกว่ามานั่งเรียนใช่ไหม เพื่อให้ได้ เข้าใจ ที่อาจารย์ใช้ก็จะมีก็นั่นแหละ การบ้านเนาะ quiz เนาะ test เนาะ แล้วก็อาจจะมีบวกเรื่อง assignment อย่างเงี้ย มันมีอยู่ประมาณมีประมาณนี้แหละแค่นี้ก็เหนื่อยแย่แล้วนะก็ต้องใช้ ที เอ ช่วยละ แล้วก็มีสอบ midterm สอบ final อันนี้ เอาแบบนี้ไหมหรือจะ ขอเอาคะแนนสอบ final อย่างเดียวเลย <laughs> Extreme เนี่ย เอายังไงดีครับ เอามีคะแนนเก็บไหม นี่ อยากได้คะแนนเก็บเท่าไหร่ อะไรนะนะ แปดสิบได้นะเอานะ แปดสิบนี่ทำงานทุกวันนะ การบ้านส่งทุกวันเลยเอาไหม ปกติแล้วเนี่ยคะแนนเก็บเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะแล้วล่ะ อย่างที่ว่า สี่ กิจกรรมเนี่ยอย่างละสิบการบ้าน quiz test แล้วก็ assignment ก็มีเลือก สามสิบ หรือ สี่สิบ เอาไหม เอา สามสิบ หรือ สี่สิบ สามห้า <laughs> คอมโพรไมซ์ เท่าไหร่ ประมาณนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวลองคิดดูเนาะ แต่โดยภาพใหญ่เนี่ยมีคะแนนเก็บเนาะ คะแนนเก็บประมาณประมาณ สามสิบ สี่สิบ นี่โอเคไหม โอเคไหม ส่วน midterm กับ final เนี่ยก็อาจจะเท่าๆกันหรือ midterm น้อยกว่า final ไม่รู้จากประสบการณ์อาจารย์เนี่ย midterm มันเดี้ยงทุกที <laughs> midterm มักจะไปชนไปเจอกับ กับ เทศกาลนะแต่ปีนี้มันเปลี่ยนขึ้นมาเนาะ midterm เราจะอยู่ประมาณไหนเนี่ย อ๋อ ก็ชีวิตอาจจะดีขึ้นไหมไม่รู้นะแต่ว่า อันนั้นก็ เดี๋ยวให้อาจารย์จารุพลช่วยไปร่างดูว่าแล้วเรามาคุยกันในรายละเอียดประมาณนั้นแหละเนาะ กิจกรรมอื่น การตัดเกรด อาจารย์ใช้มาตลอดตอนนี้ อิงเกณฑ์อย่างเดียวไม่อิงกลุ่ม อิงเกณฑ์ เพราะว่า เราพบว่าในการทำงานมาตรฐานในโลกปัจจุบันนี้มันอิงเกณฑ์ทั้งสิ้น เคยได้ยินไหม มาตรฐาน ไอ เอส โอ มาตรฐานนู่นมามกอกอันนู่นไอ้นี่ทุกอย่างที่ทำงานมีมาตรฐาน มันไม่ได้อิงกลุ่มว่าเอ้ยกลุ่มฉันทำ <laughs> กลุ่มฉันทำแย่แต่ฉันฉันดีที่สุดในกลุ่มที่แย่กลายเป็นว่าฉันผ่านมาตรฐานอย่างเงี้ยมัน มันเซนส์มันไม่ค่อยได้ เนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่รู้เราก็ใช้กันมานานเนาะ เทอร์โมหนึ่งก็ใช้เกณฑ์นี้เนาะ อิงเกณฑ์เราบอกนั่นแหละ เกณฑ์เป็นยังไงนะ เกณฑ์เหมือนเทอร์โมหนึ่งแหละ ทุกคนได้ A หมดเลยได้ถ้าทำคะแนนได้ถึง เท่าไหร่ แปดสิบ แปดสิบขึ้น A อะไร นะ และทุกคน F ได้หมดเหมือนกัน <laughs> ถ้าต่ำกว่า สี่สิบ โอเคไหม ประมาณนั้นแล้วระหว่างนั้นก็ทอนไป หลังจากที่อาจารย์ใช้ scheme เนี่ยซึ่งซึ่งใช้มาหลายปีละประมาณ ก่อนได้ยิมอีกหลายปีเนาะ ประมาณนั้นอ่ะ ก็เกรดเฉลี่ยจะดีขึ้นอ่ะเออมันค่อนข้างจะเป็นอันเนี้ยนะ เพราะว่าทุกคน ไม่ใช่มันดีขึ้นเพราะเพราะอะไรต่างๆแต่มันดีขึ้นเพราะตัวนักศึกษาเอง ที่ต้องทำงานเยอะ <laughs> ตลอดเวลา ทุกบทมีการบ้านบางบทมีการบ้านสองชุดใช่ไหมทุกบทมี quiz นะ แล้วก็มี test นะ สมัยที่อาจารย์ฟิตฟิต test สี่ครั้งเลย <laughs> แต่ตอนนี้ ฟิตมากกว่าเพราะมีอาจารย์จารุพลด้วยมีทีอีกสองคนอาจจะ <laughs> test ทุกอาทิตย์เลย <laughs> อุ้ยตายแล้ว ก็ประมาณเนี้ย ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่อย่างที่ว่ากระตุ้นเชิงบังคับให้เราศึกษาเรียนรู้ แล้วมันจะเกิดผลดีกับเรา เพราะนั้นขี้เกียจไม่ได้นะอันเนี้ย ถ้าขี้เกียจก็ไปไม่รอดเหมือนกันโอเคไหม การบ้านก็ลอกเพื่อนมาส่งอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้ก็ได้คะแนนการบ้านแหละครับแต่สอบเนี่ยก็ไปไม่ได้ จริง นะก็ฝากไว้นะครับว่า เราจะต้อง ตั้งใจเรียน ตั้งแต่แรกๆชั่วโมงแรกๆจะไปหวังว่าอุ๊ยจะสอบแล้วเนี่ยอุ๊ยค่อยมาดูหนังสือไม่มีทางครับ เพราะฐานมันไม่แน่นเนี่ยอยู่ๆคุณจะไป อ่านเอาแล้วก็มาสอบ แล้วไปเรียนของใหม่มันก็เรียนไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นมันไปไม่ได้เนี่ย เราก็จะพบว่ามันมันไปไม่ได้เลย คุณเรียนเทอร์โมหนึ่งมาคุณจะรู้หลายคน ถ้าเรื่อง property คุณไม่แน่นเนี่ยเปิดตารางไม่เป็นเนี่ยคุณตายเลยนะไปเรียนอันอื่นต่อไปเนี่ยไม่รู้เรื่องละ โอ้ยทำไมมันเป็น superheat หรออ๋อทำไมอันนี้มันเป็น mixture ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ประเภทนี้เนี่ยไปไม่รอดอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าใจ basic ตั้งแต่แรก ชัดเจนว่ามันคืออะไรมันมันมันเหมือนขั้นบันไดอ่ะ มันไม่มีลิฟต์นะ เออขึ้นบันไดทีละขั้น อืม ถ้าขั้นแรกเราไม่ขึ้นเราก็อยู่ข้างล่างอ่ะพักพวกขึ้นไปอยู่ขั้นที่สิบแล้วอ่ะเราอยู่ข้างล่างเราทันในนั้นเราบอกจะขึ้นไปขั้นที่สิบ เป็นไปไม่ได้ เนาะเพราะนั้น ต้องขยันตลอดเวลาโอเคไหม ชักเริ่มเบื่อแล้วนะเนี่ยอาจารย์พูดอยู่คนเดียว นะ ช่วยกันตอบนะ น้ำเดือดที่อุณหภูมิเท่าไหร่ น้ำ เดือด ที่อุณหภูมิ เท่าไหร่ ถามเธอใช่
ขึ้นอยู่กับความดันนะคะ
ขึ้นอย่างไร ก็ยังไม่รู้ น้ำเดือดที่อุณหภูมิเท่าไหร่อันนี้หลอกเด็กได้แล้วหลอก นักศึกษา วิศวะเครื่องกลไม่ได้แล้วเนาะ ถ้าก่อนเรียนเทอร์โมหนึ่งตอบว่า ร้อยองศา <laughs> เราน้ำเดือดที่ร้อยองศานั้นมีเงื่อนไขว่าณที่ ความดัน หนึ่งบรรยากาศถูกไหมถ้าความดันเป็นอย่างอื่นมันเดือดที่อุณหภูมิอื่นถูกไหม อ่า ถ้าความดันสูงขึ้น อุณหภูมิจุดเดือดเป็นยังไง สูงขึ้นหรือต่ำลง ใครบอกว่ามันสูงขึ้น ถ้าความดันสูงขึ้นจุดเดือดจะสูงขึ้นใครบอกว่าอย่างนี้ยกมือ โอ้ไม่ค่อยมั่นใจเว้ย ใครบอกว่ามันต่ำลง ว้าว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 อาจารย์จารุพลดู ใครบอกว่ามันเท่าเดิม ไอ้ที่ไม่บอกที่แปล โอ้ my god
น่าจะเป็นควิดไปเลยนะ
ฮะ นี่ทบทวนนะเนี่ย เอาใหม่ตั้งสติใหม่ตั้งสติใหม่ เอาตัวเลขก็ได้อะ ที่ความดันหนึ่งบรรยากาศมันเดือดที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะ ร้อยองศา ถ้าอาจารย์เพิ่มความดันเป็นห้าบรรยากาศ อุณหภูมิจะสูงกว่าร้อยหรือต่ำกว่าร้อยครับ สูงกว่าเออนี่เรียนมาแต่ประถมไปถามเด็กประถมรู้นะ เออใช่ไหม แต่อย่าไปอย่าไปสับสนกับไปต้มน้ำบนที่สูงนะ ถ้าคุณขึ้นไปที่สูงนี่ความดันเป็นไงครับ ต่ำลงนะ โอ้ เห็นไหมเวลาคิดเนี่ยจับหลักอย่าจำ หลักมันเนี่ย คืออย่างนั้น คำถามคือทำไม เออถ้าถ้าเรียนวิศวะแล้วมันตอบได้ลึกกว่านั้นทำไมเมื่อความดันสูงขึ้น มันต้องเดือดที่สูงขึ้นอ่ะทำไมมันไม่เดือดเท่าเดิมอ่ะ โอ้ อาจารย์ไม่เคยสอนค่ะใช่ไม่เคยสอนหรอกสอนนะสอน ก่อนจะตอบคำถามนั้นเนี่ยลองตอบคำถามนี่ก่อน แล้วการเดือดคืออะไร เออต้องเข้าใจก่อนมันเดือดมันแปลว่าอะไรมันคืออะไร เราเหมือนจะเข้าใจ เพราะว่าน้ำมันเดือด การเดือด แปลว่าอะไร อาจารย์จารุพล ฝากขอไมค์ลอยหน่อยนะจะเดินไปทั่วหลังห้องเดี๋ยวหลังห้อง ทุกคนไปนั่งหลังห้องหมดเลย <laughs> ไมค์ไปไม่ถึง <laughs> ใครจะอาสาตอบว่าการเดือดคืออะไรครับ ถ้าเราไม่เข้าใจว่าการเดือดมันเกิดอะไรขึ้นมันแปลว่าอะไรเราจะไม่เข้าใจว่าทำไมอุณหภูมิมันต้องสูงขึ้นหรือต่ำลงมันเกี่ยวอะไรกับความดัน มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ เหมือนจะรู้แต่เอาเข้าจริงๆเออ เอออธิบายไม่ออก <laughs> นี่คือสิ่งที่สำคัญว่าเวลาเราเรียนหนังสือนี่คือความรู้ ความรู้นั่นแปลว่าเราจะต้องสามารถที่จะเข้าใจและอธิบายได้ ในสถานการณ์ต่างๆไม่ใช่บอกว่าท่านทำโจทย์ได้ทำโจทย์ได้ไม่ใช่ความรู้ อย่างเดียว บางทีมันจำเอา <laughs> เออมันต้องงี้งี้งี้แต่ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่รู้ละ นี่คือสิ่งที่สำคัญในการจะเป็นวิศวกร ต้องมีฐานความรู้ที่แน่นและอธิบายได้ ชัดเจนง่ายๆ ตกลงยังไม่รู้ ฝากไปคิดนะ โอ้เดี๋ยวคราวหน้าควิสเลยเนาะอาจารย์จารุพลดีไหม <laughs> ถามไม่นี่เหรอวะการเดือดคืออะไรใช่ไหม ไม่เฉลยนะ เราบอกสถานะของสสารเนี่ย ไม่รู้เข้าใจคำถามไหม บอกว่าสสารเป็นอะไรเป็นอย่างไรในขณะนั้นเนี่ย ต้องบอกอะไร ใช้ศัพท์ทางเทอร์โมไดนามิกส์นะ คือเวลาเราพูดเนี่ยต้องพูด technical ละ ถ้าพูด technical เนี่ยปุ๊บคำเดียวเออรู้เรื่อง แต่ถ้าไปพูดแบบชาวบ้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแปลว่าเออไม่รู้เรื่องละ การบอกสถานะของสสาร เราเรียกว่าบอกอะไรครับ ฮะ บอกยังไง
Property ครับ
บอกยังไงล่ะ
บอกก็คือ จะรู้ได้ว่าเป็นสถานะไหนก็คือต้องรู้สอง property ครับ
ใช่ไหม ไอ้ชักงงวะ งงอ่ะถ้ายังงงอยู่ตบมือให้เพื่อนหน่อยดิโอ้ย การบอกว่ามันเป็นอะไรเราเรียกว่าบอก state point การบอก state point ต้องบอกด้วยสอง property ที่ไม่ขึ้นต่อกันด้วยสอง property ที่ไม่ขึ้นต่อกัน two independent property นี่เป็นหลักสำคัญของเทอร์โมนะ นั้น quiz ก็เมื่อกี้อ่ะ ที่อยู่ใน quiz อ่ะเปิดมาน้ำที่อุณหภูมิ สี่ร้อย สี่ร้อย กิโลปาสคาลมันเป็นอะไรเนี่ยบอกสอง property ถ้าบอกหนึ่ง property ผมไม่รู้หาไม่ได้แต่สองปุ๊บต้องเช็คได้เลยมันเป็นอะไร เพราะหลักอันนี้นี่สำคัญ ของเทอร์โมต้องรู้สอง property ก่อนรู้จากไหนไปหาเอามา แต่เมื่อรู้สอง property นี้แปลว่าเรารู้ว่ามันเป็นอะไรรู้ state point ของมันนั่นแปลว่า property อื่นๆที่ยังไม่รู้เราจะสามารถหาได้ทั้งหมด โอเคไหม หาได้หมดเลย หาได้ยังไง หาได้ยังไงครับ เปิดตารางไงใช่ไหม ตาราง thermodynamics หรือใช้ equation of state สมการความสัมพันธ์ระหว่าง properties นั่นคือหลัก basic ถ้าอาจารย์ไม่มาถามก็โอ้ยรู้อยู่เวลาทำโจทย์ก็รู้เออแต่เวลาอธิบาย มันไม่ชัดนะนี่คือสิ่งที่สำคัญว่า หลักเหล่านี้ เราต้องชัด เอาละ ไม่ถามแล้วทำ เอาเดี๋ยวนี้ทุกคนมีปากกากระดาษปากกา เขียน ทีวีก่อนก็ได้เปิดทีวีช่อง Thermodynamics ที วี Diagram ที เอส Diagram เขียน อา ที เอ ช่วยเดินดูน้องๆหน่อยนะใครยังไม่เขียน ให้เขียนเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องจำได้ไหม เดี๋ยวจะมีโจทย์ให้ทำนะ ในหนังสือไม่มีอะไรเลย กระดาษก็ขอเพื่อน เอาไวๆ ให้เวลาสามสิบวิ ขึ้นมาก็ผิดเลย ชัดว่า ถ้าใครยังโอ้มันคืออะไรเนี่ยอาการหนัก รู้สึกมันเป็นความทรงจำอันเลือนลาง <laughs> แต่เริ่มมีแล้วนะเริ่มเห็นมีภูเขาแล้วใช่ไหมอ่า แล้วต้องเห็นเส้นอะไรนะ อ๋อมีภูเขาก่อนเนาะ จุดยอดของภูเขาคือ จุดนั้นเรียกว่า critical point เส้นที่สำคัญที่ต้องเขียนคือเส้น constant pressure อ่า หน้าตา ที วี กับ ที เอส เหมือนกันเลย <laughs> วันนี้ถ้าเขียนเนี่ยเหมือนกันใช่ไหม จำได้ไหม อ่า พอจะนึกออกแล้วเนาะ เส้นความดันคงที่ต้องเขียนให้ชัดนะ เพราะอะไร เพราะระหว่างที่มันเดือดนี่เกิดอะไรขึ้นอุณหภูมิเป็นอย่างไร เส้นมันเป็นอย่างไรเนาะอืม อันนี้ การเขียนนี่ไม่ใช่แค่เขียนจากจำๆแล้วก็ลากลากนะแต่ต้องเข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ถูกไหม ถ้าเราเขียนเป็นเนี่ยแปลว่าเราเข้าใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเคไหม ทุกคนเขียนได้ยัง <laughs> คุยกันได้ถามเพื่อนได้เนาะข้างๆช่วยเหลือกันได้เนาะ เออ ใครยังเขียนไม่ได้เนี่ย ใครยังเขียนไม่ได้ต้องมาเขียนบนกระดานนะมั้งเนี่ย อ่ะมีโจทย์ให้ทำละ ต้มน้ำในกา มีใครไม่เคยต้มน้ำในกาไหม เออจะกาแบบไหนก็ได้กาไฟฟ้าหรือกาใช้เตาแก๊สเตาถ่านได้ทั้งนั้น เออจะเป็นกาหรือเป็นหม้อก็ได้เนาะ นะต้มน้ำธรรมดานี่แหละ อ่าเปิดน้ำจากก๊อกไปต้ม คำถามเนี่ยมีอยู่แค่นี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เขียนด้วยความเข้าใจคุณเองเนี่ยอธิบายมามันเกิดอะไรขึ้น เขียนสิ่งที่เกิดขึ้นที่เรียกว่า process เกิด process นั้นเนี่ย บน ที วี diagram โอ้ส่วนอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้เนี่ยอันนี้ไปคิดนะแล้วจะคำนวณหาปริมาณความร้อนที่ใช้ได้อย่างไร เห็นไหม <laughs> วันนี้เออยังมีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงเนี่ย ทำเสร็จแน่นอนทำเดี๋ยวนี้ คุยกันได้ นะถามกันได้แต่อย่าลอก ทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนเนี่ย ทีละอัน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอธิบายหาวิธีอธิบายด้วยความเข้าใจของตัวเองแต่ให้มันเป็นระบบ อย่าอธิบายแบบพูดไปเรื่อยเจื่อย วิศวกรต้องอธิบายที่มีหลักการที่ชัดเจนสั้น แต่ได้ใจความ และเข้าใจ มีหลัก เห็นไหมจะดูซิว่าจะอธิบายยังไงว่า กระบวนการต้มน้ำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเชิญครับ โปรดสังเกตว่าอาจารย์เขียนคำว่าเคสหนึ่งเคสหนึ่งแปลว่ามันมีหลายเคส <laughs> นี่เป็นเพียงข้อเดียวนะ และเป็นข้อที่ง่ายที่สุดนะ เนี่ยนั่งตาลอยอยู่แค่ต้มน้ำนี่ยังเขียนไม่ได้เนี่ย ไม่ได้นะ เออ กระบวนการที่ simple ที่สุดละ ต้มน้ำใครๆก็รู้จัก ใครๆก็เคยต้มน้ำ เราต้มแล้ว คนที่เขียนจะไม่ไป
ใช่ไหมถ้าเป็นกราฟเนี่ย เออ ต้องเป็นแบบอะไรมันต้องมันต้องแบบแสง อืม แต่เขาให้
ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อันที่สองเป็น process เนี่ยอันที่สอง
แล้วจะเขียนอะไร ว่าไม่มีของ เราจะเขียนอะไร ก็นี่เหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว เออดิ ที่ เออ แบบออกมาแบบ
ถ้าบอกในกราฟก็บอกตำแหน่งในกราฟเป็นยังไง ตำแหน่งที่หนึ่งสองสามสี่ ตำแหน่งนี้น้ำเป็นยังไงตำแหน่งนี้เป็นยังไง ก็อธิบาย
ไม่
หนึ่งมีอะไรเปลี่ยนแปลง สองมีอะไรเปลี่ยนแปลง สาม สี่ แต่ละตำแหน่งบนเส้นทาง ในเส้นกราฟจะมีลักษณะเป็นอย่างไร น้ำอยู่ในกราฟตอนแรก ครับ พอปุ๊บ